เอาละฮะ สวัสดีท่านชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ อยู่กับผมเองแต่ละเกมซีอีกครั้งหนึ่งนะฮะ วันนี้เราจะมารีวิว Minecraft อัปเดตนะฮะ ในเวอร์ชั่น 1.2 บิว1นะครับ ซึ่งมีของเพิ่มมามากมายนะฮะ เช่น กระจกสี นะฮะ แล้วก็นกแก้ว Armor Stand หรือว่าที่ตั้งชุดเกราะนั่นแหละฮะ แผ่นซีดีนะฮะ อะไรพวกนี้ เครื่องเล่นแผ่นซีดีหรือว่า jukebox ก็มี นะฮะ มีพลุครับ เวอร์ชันนี้สามารถใช้ปีกบินกับพลุได้แล้วฮะ ถึงหน้าตัวเกมแล้วนะฮะ ดูความเปลี่ยนแปลงฮะ พื้นหลัง แตกต่างจากเดิมมากเลยนะฮะ สุดยอดนะฮะ พื้นหลังนี่ แตกต่างนะฮะ แตกต่างกันนะ ผมใช้จอยเล่นนะฮะ เพื่อความ ยากในการเล่นนะฮะ ไม่ใช่นะฮะ มีการ ตั้งค่าเยอะนะฮะ วิดีโอฮะ ก็เยอะอยู่พอสมควร นะฮะ ปรับเป็นคลาสสิกก็จะได้ รูปแบบอีกอย่างหนึ่งนะฮะ โอ้โหแต่ว่าคลาสสิกนี่สุดยอด นะฮะ เลื่อนลงไปด้านล่างนะฮะ มีเยอะฮะ การตั้งค่าใหม่ มีเยอะ อะไรที่ไม่ได้ใช้ก็ปิดไปนะฮะ เครื่องแหลกนะฮะ เครื่องมันแหลกเกิน โอเค เสร็จแล้วนะฮะ ไปดูที่เสียงฮะ ก็เหมือนเดิมนะฮะ แค่มีปุ่ม default setting เท่านั้นเองนะฮะ มันคือปุ่ม reset นะฮะ ปรับเสียงไปสุดๆเลยนะฮะ จากที่ ลอง เข้าไปในตัวเกมนะฮะ บั๊ก ของเวอร์ชันนี้ก็คือ jukebox ไม่มีเสียงฮะ ขนาดใส่แผ่นไว้แล้วนะ ยังไม่มีเสียงเลยนะฮะ แม่งเปิดลำโพงจนดังสุดแล้วนะ เหมือนเดิม skin นะ skin ต้องใช้เน็ตโหลดอย่างเดียวนะฮะ ยังต้องใช้เน็ตโหลด โอ้ย ขี้เกียจรอ โอเค เข้าไปที่ Play กับหน้าเลือกแมปที่ แตกต่าง มีเอฟเฟกต์ด้วยนะฮะ ตรง friend นะฮะ แล้วก็ตรงโหลดเข้าโลกก็จะเปลี่ยนไปอย่างนี้เลย นะฮะ รอไปฮะรอไป ไม่นานนะไม่นาน ขออภัยกับเสียงรถด้วยนะ ไม่ค่อยนาน ประมาณ ครึ่งนาที ประมาณนั้นเรียบร้อยแล้ว นี่ฮะ สามารถปรับตั้งค่าได้ว่ามันจะมีอะไรนะ bonus chest นะฮะ มี map เริ่มต้น bonus chest แล้วก็ อีกมากมาย ไม่ได้เข้าไปที่อะไรนะ generating random นะฮะ ก็ประมาณนี้เลยนะฮะ เข้าไปที่ inventory ฮะ สุดยอดนะ แตกต่าง จากเวอร์ชันเดิมนะฮะ ใช้จอยเล่นก็อาจจะแหลก กันบ้างนะฮะ กระจกสีเพิ่มมาแล้วครับ นี่ฮะกระจกสีนะฮะ ลิ้นแม่งพันไอสัตว์ นี่ฮะกระจกสีมานี่ครบเลย สีอะไรก็มีนะฮะ สุดยอด เวอร์ชันนี้ ใช้พลุ กระปีกได้แล้วนะครับ ผมถ่ายคลิปนะฮะ เพราะว่า คลิปนี้อัดก่อนแล้วมาพากย์เสียงทีหลังนะฮะ มี Armor Stand ฮะ ที่ตั้งสุดเกาะนั่นแหละ jukebox ครับ Music Disc นะฮะ สามารถเลือก Music Disc ได้นะฮะ แต่บั๊กของมันคือไม่มีเสียง มั้ง มันคือไม่มีเสียงนั่นแหละ ลองไป 3 แผ่น ไม่มีเสียงสักแผ่น เลื่อนลงไปต่อฮะ มันมีอะไร สิ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือ สมุดบันทึกนะ แป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งก็คือ texture ของ Observer เปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวไปดูกัน ตอนวางบล็อกนะฮะ สิ่งที่เพิ่มมาก็คือ สมุดจดนะฮะ Book and Quill นะฮะ แล้วก็พลุนะฮะ แล้วก็ดินประสิว นะฮะ แล้วก็ แบนเนอร์ ธงนะฮะ นี่ฮะ มีแบนเนอร์เยอะมากมาย เยอะแยะมากมายเลยนะ สีส้มสีเหลือง สีอะไรก็เอาได้นะ ที่เด็ดตรงนี้ก็คือพลุนะฮะ แล้วก็ นกแก้วนะฮะ ที่ ไม่ได้เอาออกมา spawn นะครับ <laughs> ขี้เกียจ spawn นะฮะ มาจัดวางกันเลยนะฮะ เดี๋ยวขอ เร่งคลิปไปก็แล้วกันนะฮะ เย้ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะ มาลองวางกันเลยนะฮะ มาลองวางกันเลยนะฮะ Armor Stair วางไปฮะ แล้วก็ Jukebox แล้วก็ Observer นะฮะ Texture ของมันก็คือเปลี่ยนไปนะ เดี๋ยววางผิดด้าน เปลี่ยนด้านแป๊บ สับสนกับปุ่มจอยนิดนึงนะฮะ ไปดูกันเลยนะฮะว่านี่นะฮะ Observer Texture เปลี่ยนไปแล้วครับ นอสุดยอด นะฮะ แล้วก็มีแบนเนอร์หรือว่าธงนะฮะ แล้วก็กระจกสีนั่นเอง มีเลยฮะ สามารถใช้กับ beacon ได้นะฮะ เรามาลอง Armor Stair กันดูนะฮะ เดี๋ยวลองใส่ชุดเกราะ เดี๋ยวลอง นะฮะ ขออภัยด้วยฮะที่ไม่ได้อัดเสียงมันมาด้วยนะฮะ เสียงมันตีกันนะฮะ ผลสรุปก็คือไม่มีเสียงฮะ เดี๋ยวจะ เอา ไฟล์มันลงมาทีหลังก็แล้วกัน นะฮะ ว่ามันมีเสียงว่าไม่มีเสียงนะฮะ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ช่องแชทนะฮะ อย่างนี้ไม่เกี่ยว อีกอย่างหนึ่งก็คือ พวกคุณเห็น ตัวสตีฟด้านบนไหมฮะ ตรงนั้นเลยฮะ มันคือ skin ของเรานะฮะ ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามนะฮะ skin ก็จะขึ้นอยู่ด้านบนนะฮะ โอเค ปิดเพลงแม่งเลย นะ มีอะไรให้ลองอีก รู้ใช่ไหม จำไม่ได้ ลืม ขี้เกียจใช้จอยใช้มือดีกว่า มาลองพลุกัน โอเค เรามาลองพลุกันเลยนะว่า มันใช้งานกับปีกได้หรือไม่ นะฮะ มาลองดูนะ ลอง Armor Stand ก่อนนะฮะ นี่ฮะคือการทดลอง Armor Stand โดยใส่ชุดเกราะฮะ นี่สุดยอดนะฮะ โอเค เรามาลองบินกันเลย นะฮะ โอเค ลองบินกันเลยฮะ ผลสรุปก็คือบินได้จริงฮะ ลองบินใหม่ ลองบินใหม่ ลองบินใหม่ฮะ หาทางกลับไม่เจอ นี่ฮะ โอ้โห บินได้ด้วยนะฮะ สามารถเหินฟ้าหน้าแว่นได้ด้วยนะ นี่ใช้งานได้จริงฮะ พลุ นะฮะ หลงทางแล้วไง นะ พลุนะฮะ สามารถใช้งานได้จริง เลยนะฮะ นี่คือลดลงที่ต่ำแล้วก็ใช้พลุเร่งความเร็วไปฮะ สุดยอดนะ เดี๋ยวจะมาสอนบิน นะฮะ โดยใช้ ปีกกับพลุนะฮะ เดี๋ยวลองกันทีหลังก็แล้วกันนะฮะ แต่คลิปนี้มารีวิวกันก่อนนะฮะ อ๋อ สุดยอด นี่เปลี่ยนมุมมองแบบรวดเร็วฮะ นี่ใช้งานได้จริงฮะ นี่คือภาพบุคคลที่2นะฮะ นี่เจ๋งๆเลยนะฮะ น่าจะเป็นคลิปแรกคลิปเดียวนะ โอเคฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะฮะ พบใหม่คลิปนะฮะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย เสียงหายหมดเลยสัตว์
On the beat, so twerk it, bitch.